ปล่อยให้อยู่กับแม่กับพ่อมัน7วันครับผม หลังจาก7วันแล้วก็เอาลูกไปป้อนได้เลยครับผม ยังไม่เสร็จครับผม วันนี้กะจะเอาให้เสร็จตอนเย็นครับ ตอนนี้แดดกำลังร้อนเลยครับ ไม่ไหว จะทำกรงนก กรงเพาะนกแบบมี safety ครับ 5กรงเพาะครับ ของเก่าเป็นแบบนี้ครับ ไม่ไหวครับ ผมโดน ไอ้ พวกแมวกับ กระรอกครับ แล้วก็มีเหยี่ยวบ้างครับ มีหนูบ้างครับ มารบกวนนกมันทิ้งบอมไข่บ่อยครับ สวัสดีครับ ผม JackTheSky ครับ วันนี้ผมจะมาทำการ แชร์วิธีการทำกรงเพาะนก และ วิธีการเพาะเลี้ยง นกเบื้องต้นครับผม ไปดูกันเลยครับ นี่ครับ อันนี้เจ้าลาปีนางสีดาครับ ล่าสุดมันออกมา3ฟองครับ ทิ้งบอมไป2ฟองครับ เหลือแค่1ฟองวันนี้กำลังฟักอยู่ครับ ก็ ส่วนมาก FC ชอบถามมาว่า แล้วนกมันจะไข่กี่วัน ฟักกี่วัน ออกลูกกี่วัน ก็คร่าวๆเลยครับผม มันออกไข่อยู่ประมาณ 3-7 วันครับ 1-3 ใบครับผมกรงหัวจุก แล้วก็ ฟักไข่นี่อยู่ประมาณครับ ก็ 1-15 วันครับผม ประมาณนั้นครับ แล้วก็ปล่อยให้อยู่กับแม่กับพ่อมัน7วันครับผม หลังจาก7วันแล้วก็เอาลูกไปป้อนได้เลยครับผม ก็เดี๋ยว จะพาไปดูอาหาร ที่ให้ลูกนกทำลูกนก ให้ป้อนลูกนกครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ผม JackTheSky ครับ นี่ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ครับ อันนี้ อาหารเกี่ยวพวกอาหารป้อนลูกนก แล้วก็นกที่มีอายุเกินตั้งแต่2เดือนขึ้นไปครับผม ก็ มาดูกันเลยครับ อันนี้นกที่บ้านผมครับ ตั้งแต่ 2 เดือนขึ้นไปครับ แล้วก็ นี่ครับคร่าวๆก่อนครับ ก็ อาหารนกที่ผมใช้ก็ นี้สำหรับลูกป้อนนะครับผม อาหารนกขุนทองครับ นี่ครับ ยี่ห้อนี้ครับ Nutri Birds ครับ BO ครับ พวกนกขุนทองนกทั่วไปสัตว์ แล้วก็ลูกนกกรงหัวจุกครับนี่ใช้ได้หมดครับผม ลูกป้อนนะครับผม ตั้งแต่7วันขึ้นไปครับผม ก็จะใช้ตัวนี้ครับ อาหารนกขุนทองครับนี่ครับ ก็ ก็ใช้น้ำแบบหมาดๆนะครับผมแล้วก็ใช้ตัวนี้ใส่ถ้วยก็ได้ครับแล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันครับป้อน แล้วก็ใช้นี่ครับ พวกหนอนครับผม นี่ใช้ป้อนลูกนกครับลูกป้อนนะครับผม ผมก็ใช้แค่นั้นประมาณนั้นนะครับอาหารนกขุนทองครับตัวนี้ครับ กับหนอนครับ ส่วนนกที่มีอายุที่มันสามารถกินเองได้แล้วครับตั้งแต่1 เดือนขึ้นไปครับที่ผมใช้ก็จะเป็น เนี่ยซูพรีมครับขนาดเม็ดใหญ่ครับ นี่ทำให้พวกขนพวกสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ขนขึ้นไวครับ อาหารนกขุนทองเหมือนกันสำหรับลูกป้อนก็ทำให้ พวกขนนกตัวโตครับขนสวยครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็เหมือนกันครับคล้ายๆกันครับกับซูพรีมครับ นี่ก็ใช้ทดแทนกันได้ครับผม นี่ครับแล้วก็สมาร์ทฮาร์ทครับ สีแดงครับสีส้มสีเขียวครับพวกนี้สูตรนกแข่งครับ นี่ครับ นี่ครับสูตรนกแข่งครับ ที่ผมใช้หลักๆแล้วก็มีโฮย่าครับ อันนี้ก็คล้ายๆซูพรีมครับ นี่ครับ ซองเล็กก็มีครับเนี่ยซูพรีมคลาสสิก้าครับ อันนี้ครับ แต่พวกนี้จริงๆแล้วก็คล้ายๆหมดครับซูพรีมคลาสสิก้า โฮย่าแล้วก็อันนี้ครับ ส่วนผลไม้คร่าวๆที่ผมใช้ก็จะมีครับ พวกกล้วยครับ แล้วก็ตำลึงครับ แอปเปิลครับแก้วมังกรครับ แล้วก็ไอ้มะละกอครับผมแต่วันนี้มะละกอหมดครับไม่ได้เอามาครับ แล้วอีกอันนึงครับลืมบอกครับอันนี้ครับสูตรนกแข่งครับ ป่าลั่นครับผมอันนี้เป็นสูตรสมุนไพรครับมีแบบซองและมีแบบ กระปุกด้วยครับ นี่ครับ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็น บางคนก็ชอบถามว่าไอ้น้ำสีชมพูครับมันคืออะไรครับนี่ครับ ไบโอ B12 ครับ นี่ผมใช้ไป2สูตรครับไบโอ B12 ครับ มาโครครับ ก็อันนี้ สำหรับสัตว์ปีกครับ ได้ทุกชนิดครับผมก็ใช้เกี่ยวรักษาพวกหวัดครับหวัดหน้าบวมครับแล้วก็ติดเชื้อระบบในทางเดินหายใจครับ พวก แล้วก็พวกข้ออักเสบข้อเท้าอักเสบอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ใช้ได้หมดครับทั้งนกทั้งสัตว์ปีกทั้งไก่พวกห่านพวกเป็ดครับผมนกกรงหัวจุกอันนี้ได้หมดครับ2สูตรนี้ครับ แค่2สูตรนี้ก็น่าจะโอเคครับ พวกไอ้นกจามด้วยเป็นหวัดนะครับก็ใช้ได้ครับผม ละลายกับน้ำครับแล้วก็ให้นกกินครับ ตอนที่นกป่วยครับผม ก็ถ้าไม่ป่วยก็ให้บำรุงได้ครับแต่อย่าให้บ่อยครับ นี่ครับ คร่าวๆครับ ประมาณนี้ครับ เบื้องต้นนะครับ ในการเลี้ยงนกสำหรับมือใหม่ครับสำหรับมือใหม่อย่างผมนะครับผมอันนี้ผมออกตัวก่อนผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับผม ก็ไม่ได้ ก็ติเตียนและติชมกันได้ครับมาแชร์ประสบการณ์กันได้ครับถ้าใครมีสูตรเด็ดๆครับผม แต่สำหรับลูกป้อนนะครับตอนนี้ FC ถามมาผมใช้ตัวนี้ครับ อาหารนกขุนทองครับ นกขุนทองร้องฮูกนะครับนี่ครับอาหารนกขุนทองตัวนี้ครับ กับซูพรีมครับแล้วก็หนอนครับนี่สำหรับลูกป้อนโดยตรงของผมนะครับที่ให้กิน แล้วพอมันเริ่มกินอาหารเองตัวอื่นได้ก็นี่ครับอาหารหลักๆแล้วก็ผลไม้หลักๆครับประมาณนี้ครับผม ก็ ครับนี่นกที่บ้านครับผมที่จะทำการเข้ากรงเพาะทั้งหมด5คู่ครับ ก็ส่วนบางส่วนก็ได้ทำการสั่ง พี่ชาญหาดใหญ่ฟาร์มกับ สกุล ปอนกด่างฟาร์มพี่ปูครับ ส่วนที่เหลือก็มีอยู่ที่บ้านบ้างแล้วครับผม ก็จะทำการจับคู่แล้วก็เข้ากรงเพาะทั้งหมดครับนี่ครับ ผมว่าจะเป็นพวกเชื้อเผือกเชื้อเผือกเชื้อด่างผ่าเผือก ครับ แล้วก็เดี๋ยวพาดูต้นไม้เบื้องต้นก่อนครับ พอดีมี FC ชอบถามว่ามีต้นอะไรบ้างนี่ครับ ส่วนมากที่เขาใช้กันครับนี่ครับ พวกต้นไทรญี่ปุ่นนะครับเพราะมันให้ ร่มเงาแล้วก็มีใบเยอะครับ แล้วนกมันชอบทำรังครับ ครับ ที่เหลือจะเป็นต้นโมกครับผมพาไปดูครับผม นี่ครับ นี่ครับต้นโมกครับ นี่ผมเพาะไว้ครับใส่กระถางไว้ มันก็ให้ใบเยอะแล้วก็ร่มเงาครับ นี่ครับที่ส่วนมากนกกรงหัวจุกก็ชอบทำรังครับ แล้วก็เนี่ยครับ อันนี้ต้นจังครับอันนี้เพิ่งเพาะไว้ครับ เดี๋ยวต้องไปหาซื้อเพิ่มหรือเพาะเพิ่มครับ นี่ครับต้นจังครับตรงนี้ให้ใบเยอะครับร่มเงาได้ดี นกมันชอบทำรังครับผม นี่ครับกรงเพาะ นี่นกกำลังฟักไข่อยู่ครับ อันนี้3ฟองครับแตกไป2ครับทิ้งบอมไป เจ้าเล่าปีครับเจ้านางสีดา นี่ครับขนาดกรงเพาะ standard ครับ ที่ผมทำการยื่นเรื่องไปก็สามารถก็จะเป็น90หรือ1เมตรนะครับความกว้างครับ ความลึกก็อยู่ประมาณ150ถึง180ครับ สูงประมาณ2เมตรครับผม อันนี้ของผมแบบมีขาตั้งนะครับ แต่ส่วนมากเขาจะไม่ทำขาตั้งครับ เขาจะลงพื้นดินเลยครับผม อันนี้ผม ทำมาลองดูก่อนครับ นะครับสำหรับสวนต้นไม้ที่ผมใส่ครับ ข้างในครับผม เป็นต้นโมกครับ แล้วก็มีอยู่2รังครับข้างใน นี่ครับ นี่เป็นต้นโมกครับ แล้วก็มีรังอยู่ข้างในครับ ครับ แล้วก็ประตูครับ นี่ครับ ประตู2ฝั่งครับ ไว้ใส่อาหารกับใส่น้ำครับ นี่ครับ2ฝั่ง แล้วก็ประตูใหญ่ครับ นี่ครับ ประตูใหญ่ไว้ เข้าไป จับลูกครับ เอาลูกมาป้อนนะครับผม แต่อย่างนี้มันจะลำบากนะครับ มันไม่มี safety ครับ ผมแนะนำให้ทำกรงแบบมี safety ดีกว่าครับ จะได้กันพวกเหยี่ยวกระรอก พวกหนู พวกแมวได้ครับผม มันก็มีปัจจัยหลักครับที่ทำให้นกมันไม่ชอบ ฟักไข่วางไข่ครับ พวกนี้ครับ น่ากลัว แล้วก็ตัวเงินตัวทองด้วยครับผม แล้วตอนนี้ครับผมกำลังเตรียมนี่ครับ ผมกำลังเตรียมพื้นที่ครับ จะทำกรงนก กรงเพาะนกแบบมี safety ครับ 5 กรงเพาะครับ อีกประมาณ 15 วันครับ กรงเพาะน่าจะมา ผมให้ช่าง ทำไว้ให้ครับ ให้เขาจะทำแบบน็อกดาวน์ครับ ถอดแยกประกอบได้ครับ พอดีแฟนผมครับ เขาไม่อยากให้เผื่อในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้เราสามารถรื้อถอนได้นะครับ เขาก็เลยไม่อยากให้เรา แบบทำแบบถาวรครับ พื้นก็เนี่ยครับ ผมก็ใช้ ทรายกับดินนะครับ ผสมไว้ข้างล่างครับผม แล้วก็นี่เพิ่งเริ่มทำได้เมื่อวานครับ นี่ครับ ผมก็ใช้ไอ้แผ่นกระบูแผ่นปูพื้นนะครับ ของไอ้ SCG ครับ ตาช้างครับ แล้วก็ขอบก็ใช้เป็น นี่ครับอิฐบล็อกแดงครับ นี่เบื้องต้นครับ ที่ผมกำลังทำอยู่ครับ วันนี้ผมจะกะเอาให้เสร็จเลยครับผม ครับ แล้วก็เนี่ยง่ายๆครับ บางคนก็จะใช้ไปเทปูนเปลือยครับ แต่แฟนผมเขาไม่อยากให้เทปูนเปลือยครับผม นี่เหลืออีกครึ่งหนึ่งครับ อีกครึ่งทางครับ ยังไม่เสร็จครับผม วันนี้กะจะเอาให้เสร็จตอนเย็นครับ ตอนนี้แดดกำลังร้อนเลยครับ ไม่ไหว นี่ครับใช้อิฐบล็อกแดงครับ อิฐบล็อกแดงนี้อยู่ที่ก้อนละประมาณ 10 บาทครับผม ส่วนนี้ครับ อันนี้ของ ไอ้ที่ปูพื้นนะครับ นี่อยู่ที่ประมาณ50 บาทครับต่อ1แผ่นครับผม บางร้านก็60บ้าง70บ้าง80บ้างครับแล้วแต่อันนี้ผม ไปเอาจาก dealer ใหญ่ครับที่เขาส่งโดยเฉพาะครับ ที่เมืองชลที่อ่างศิลาครับ นี่แผ่นละ50 บาทครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะทำนั่นนะครับแล้วก็จะมาทำการ วางกรงนกตรงนี้ครับ ที่ผมบอกครับจะทำประมาณ5ห้องครับ standard ที่ผมทำก็อยู่ประมาณครับ ไอ ทางเดินที่เป็น safety ประตู2ฝั่งครับ ด้านข้างครับอยู่ที่70 ถึง 80ครับ ส่วนกรงนกเนี่ยครับ ข้างในที่อยู่ก็เป็น กว้าง1 เมตรครับ ลึก180ครับสูง2 เมตรครับผม แล้วก็มีประตูที่เข้าไป ประตูทางเข้าครับ1ประตูแล้วก็มีที่ใส่อาหารอยู่ซ้ายมือครับ1ประตูครับผมก็จะทำอย่างนี้ประมาณ5ห้องครับ ก็ save cost หน่อยครับก็จะใช้เป็น ไอ้หลังคาก็จะเป็นพวก ไม่กระเบื้องก็ metal sheet ครับ ด้านข้างก็เป็นพวก metal sheet สีเขียวครับผม ก็มีช่องระบายอากาศด้านหลังครับประมาณ 30-40 เซนครับ อย่างนั้นครับแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นหลังคา metal sheet กึ่งพลาสติก ที่เป็นสีขาวครับที่ให้แสงได้ครับผม ก็ประมาณนั้นครับคร่าวๆครับ ยังอันนี้ผมทำเองนะครับผม ไม่ได้จ้างครับผมก็ซื้อ material วัสดุแล้วก็มาทำเองครับแต่ยังไม่เสร็จครับ นี่ครับของเก่าเป็นแบบนี้ครับไม่ไหวครับผมโดน ไอ้ พวกแมวกับ กระรอกครับ แล้วก็มีเหยี่ยวบ้างครับมีหนูบ้างครับมารบกวนนกมันทิ้งบอมไข่บ่อยครับ แล้วก็มันมีโอกาสครับตอนเราเข้าไปจับ เรา ให้จับลูกนกมาป้อนอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หลุดออกมาได้ครับเพราะมันไม่มี safety ครับผม แล้วก็ล่าสุดครับผมก็โดนแมวครับ ฆ่าตายไป5 ถึง 8 ตัวครับ มันไม่ได้กินนะครับมันตบครับ มันตบนกผมครับ กระเด็นไป ตายคาที่เลยครับแต่ว่า ผมก็ทำอะไรไม่ได้ครับเพราะเราก็ไม่อยากจะจับแมว อยากมันมีแมวส่วนมากแมวมีเจ้าของครับผมก็ไม่อยากจะทำอะไรมันครับ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็แนะนำครับบางคนก็ถ้ามีพื้นที่ที่เยอะๆพื้นที่บ้านครับ ก็ ไม่ต้องปูพื้นแบบนี้ก็ได้ครับก็เทปูนเปลือยเลยก็ได้ครับหรือว่าจะลงดินเลยก็ได้ครับ แต่ของผมก็แฟนเขาอยากได้แบบว่าแบบให้ปู แผ่นอย่างนี้ครับแล้วก็ แกไม่อยาก ให้เทปูนครับแบบถาวรแกอยากได้แบบ สามารถรื้อถอนได้ถอดประกอบได้ครับ นี่ครับ ใครอยากทำ FC ท่านไหน อยากทำเหมือนผมก็ทำได้ครับ เพราะราคามันก็ไม่แพงหรอกครับ วัสดุก็ นี่ครับ ผมใช้วัสดุ standard ครับ เนี่ย คร่าวๆครับ หรือใครจะทำกรงแบบนี้ก็ได้ครับ เหมือนที่ผมทำมาเนี่ยอยู่ประมาณ 3,500 ถึง 5,000 ครับ อาจจะไม่แพงหน่อยครับ แบบนี้ นี่ครับ ก็ไซส์ standard เหมือนกันครับ หรือใครจะทำเหมือนอีกแบบครับ ผมทำสองแบบเลยครับ นี่ครับ แบบขาตั้งยกพื้นได้ครับ กับแบบที่มี safety ครับ แบบมี safety แล้วก็เป็นห้องแถวครับ5ห้อง ก็ให้ อย่างว่าครับผมเป็นคนรักนกมากครับ ผมก็อยากทำสิ่งดีๆ เพื่อให้นกผมอยู่รอดปลอดภัย แล้วก็ให้เขาวางไข่แบบว่าไม่ต้องระแวงครับ ก็ฝาก FC ครับ รอติดตาม ตอนกรงเพาะแบบ safety เสร็จอีกทีนะครับผม แล้วเดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายทำวิดีโอให้ดูอีกทีนะครับผม ก็วันนี้ก็จะขอกราบลาไปก่อนครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ครับผม ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง JackTheSky ด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ ลาก่อนครับผม